ในดวงตาของเธอเห็นฉันเป็นใคร ในดวงใจของเธอเห็นจะมีแต่เขา ในดวงตาของเธอฉันเป็นได้แค่เงา
สวัสดีครับวันนี้พวกเรานะครับมาสำรวจป่าที่บ้าน
เป็นภาพสะท้อน
บ้านหนองโองตำบลโนนสังอำเภอกันทรารมนะครับ
ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสำรวจป่ากันนะครับที่ริมมูลครับ
ท่าน ระหว่างทางก็ นั่งรถ
นั่งรถ
นั่งรถต๊อก
<laughs> นั่งรถตักตอก
โชเฟอร์ของเราก็มีสี่คนนะครับหัวหน้าหัวหน้าหันมาดู
ครับโชเฟอร์ครับ
นี่ครับโชเฟอร์ครับหัวหน้า หันหน้ามาไม่ได้นะครับเดี๋ยวรถลง
ชนนะ
เดี๋ยวรถลงข้างทาง
ปลาปลาไง หนามันดูคือข้างในมันเป็น
สวัสดีครับขณะนี้เราก็มาถึงป่ากันแล้วนะครับ เราจะพาไปสำรวจข้างในป่านะครับมีต้นไม้ใหญ่มากมายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ มีชื่อว่าป่า
ป่าให้อะไรเราและเราให้อะไรป่านะครับ
เราก็มาเริ่มสำรวจป่ากันเลยนะครับ
ตามมาเลยครับ
แรกนะครับเราก็มาถึง ป่าที่มีไม้ไผ่นะครับ ใช้ประโยชน์มากมายนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ส่วนมากจะใช้ทำกระด้งและ ทำเป็นเครื่องจักสานกันนะครับเพื่อใช้ประโยชน์ในหมู่บ้านกันครับ
ครับผมสำหรับต้นนี้นะครับผมก็คือผลไม้ป่านะครับอันนี้จะเป็นใช้เวลากินผลสุกของมันนะครับเป็นอาหารทั้งสัตว์และ คนนะครับที่มาเดินป่าจะใช้ตัวนี้เป็นอาหารนะครับก็คือเวลาสุกจะเป็น อาหารของสัตว์ป่าทั้งหลายครับเช่นนกหนูกระรอก นะครับผมตัวนี้คือจะเป็น
ต้นนี้ชื่อต้นอะไรครับเนี่ยชื่อต้นอะไรครับนี่
อันนี้จะเป็นต้นอะไรวะ
คุยลิง
กล้วยน้อย
กล้วยน้อย
ต้นนี้ไฟ
ก็มาถึงจุดๆแล้วนะครับ
ครับผมสำหรับจุดนี้นะครับก็คือจะเป็นต้นยางนะครับ ต้นนี้คือต้นยางนานะครับ ผมจะเป็นต้นไม้ขนาดสูงใหญ่นะครับ มีลำต้นสูง ประโยชน์ใช้สอยก็คือสำหรับทำบ้านทำเรือหรือทำที่อยู่อาศัยนะครับ ผมสำหรับท่านสังเกตรูนี้นะครับผมรูนี้ก็คือจะเป็นยางของต้นยางนานะครับ คือ คือสำหรับยางของมันนะครับ จะเอาไว้ทำเชื้อเพลิงในการจุดไฟนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยครับ จะไม่มีไฟฟ้าใช้จะไม่มีตะเกียงนะครับ ผมก็คือใช้น้ำมันยางของตัวนี้นะครับ เป็นเชื้อเพลิงในการจุดเพื่อใช้ในแสงสว่างของตอนกลางคืนนะครับ ผม ครับผมแล้วก็ไปดูสำรวจจุดต่อไปเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็มาพบอีกต้นนึงนะครับ คือต้นหวายนะครับสำหรับต้นหวายนี้ประโยชน์การใช้สอยของประชาชนแถวนี้นะครับ ก็คือใช้เป็นเครื่องจักสานทำเป็นตะกร้า หรือว่าที่นั่งก็ได้นะครับ
และเราก็มาพบกับพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่าต้นกระบอกนะครับ ประโยชน์ก็สามารถใช้ได้หลายอย่างนะครับ เช่นทำเป็นถ่านนะครับ ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการทำอาหารของ ชนท้องถิ่นนะครับ เป็นพืชที่แข็งแรงนะครับ และมีลำต้นก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ
ครับผมก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็นี่คือจอมปลวกนะครับ ผมจอมปลวกนะครับ ที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารนี้ก็หมายถึงว่าจอมปลวกนี้มีอายุยาวนานนะครับ ซึ่งอยู่คู่กับป่านี้นะครับ สถานที่ไหนครับที่มีจอมปลวกก็หมายถึงว่าที่บริเวณนี้นะครับ จะเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่เป็นที่อาศัยของสัตว์นะครับ ผมก็คือคือก็หมายถึงป่านี้ครับมีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ผมจึงเหมาะแก่การเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะครับ ผม
ครับ
และตอนนี้เราก็มาถึงที่ต้นเปือยนะครับ เป็นลักษณะต้นไม้คือเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นะครับ มีลำต้นสีขาวประโยชน์ก็
ครับสำหรับประโยชน์นะครับ ประโยชน์ส่วนมากก็คือจะไปทำ ถ่านนะครับ จะไปทำเชื้อเพลิงในการหุงต้มนะครับ ผมส่วนมากจะใช้ประโยชน์สร้างบ้านไม่ได้นะครับ เพราะว่าลำต้นจะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ไม่เหมาะแก่การสร้างบ้านนะครับ ผม
ไป
พบกับจุดต่อไปนะครับผม
พบกับจุดต่อไปครับ ค้นหาต้นไม้
ครับสำหรับต้นไม้ต้นที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ ก็คือต้นกระยอมนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่และยาวและสูงนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีเนื้ออ่อนนะครับ ไม่เหมาะแก่การก่อสร้างนะครับ แต่เหมาะสำหรับการทำเรือนะครับ ชาวบ้านจึงนำต้น ต้นกระยอมต้นนี้นะครับ ไปไปไปในการต่อเรือนะครับ เพื่อใช้ในการหาปลา เพราะว่าหมู่บ้านหนองโอนี้ก็ติด ริมมูลกันนะครับ
เราก็มาพบไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่าต้นกระเบานะครับ ประโยชน์ก็คือใช้ทำฟืนนะครับ และจะมีผลสุกที่หล่นลงมาเพื่อเป็นอาหารของพวกสัตว์นะครับ อย่างเช่นพวกหนูกระต่ายกระรอกกระรอกอย่างนี้นะครับ
ครับสำหรับที่เห็นนี้นะครับก็คือต้นติ้วนะครับ เป็นต้นที่ มนุษย์สามารถใช้เป็นอาหารได้นะครับก็คือยอดอ่อนนะครับ ใช้ไปในการประกอบอาหารต้ม แกง หรือว่ากินกับแบบว่า พวกลาบพวกอะไรอย่างนี้ครับ ตามวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้นะครับ ส่วนลำต้นนี้ก็ใช้เป็น ถ่านหรือว่าฟืนนะครับ ในการประกอบอาหารครับ
ครับผมก็สำหรับต้นนี้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็คือต้นอาลางนะครับ ผมก็คือต้นไม้ประเภทนี้ครับจะมีลำต้นสูงใหญ่นะครับ ผมจะมีใบค่อนข้างเล็กนะครับ ลักษณะคล้ายๆใบกระถินนะครับ ประโยชน์ของมันส่วนมากนะครับ ชาวบ้านจะใช้ในการทำบ้านเรือนนะครับ จะทำเป็นแผ่นในการเอ่อใช้ทำที่อยู่อาศัยนะครับ ผม ก็คือลำต้นจะมีขนาดใหญ่ยาวนะครับ ผม
มาถึงกับลำต้นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่าต้นพอกนะครับ ลำต้นสามารถใช้ทำบ้านเรือนนะครับ หรือว่าทำเป็นฐานก็ได้ครับ ส่วนผลสุกจะเป็นอาหารของพวกสัตว์ป่าเล็กเล็กน้อยๆนะครับ แล้วก็มีระบบนิเวศใต้ต้นพอกด้วยนะครับ จะมีพวกมดพวกแมลงอะไรต่างๆนะครับ
โอเคไป
ครับสำหรับตอนนี้เราก็สำรวจป่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
หนึ่งสอง
ก็กลับมา ตรงจุดเริ่มต้นนะครับ เราก็จะพบว่าระบบนิเวศในป่านี้ก็จะพบพวกต้นไม้พวกต้นยางเป็นเป็นหลักนะครับ ก็คือเยอะที่สุดนะครับ
มีพวกต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ที่ชาวบ้านใช้ ใช้ในปัจจุบันนะครับ จะใช้แบบว่าทำฟืนนะครับ ส่วนมากจะทำเป็นที่ก่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ
ครับเราจะพบระบบนิเวศนี่จะอุดมสมบูรณ์มากนะครับ แสดงว่าประเทศไทยของเรายังมีความอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ